สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา TrasherBangkok ค่ะวันนี้เราจะมา React MV
Memory
Memory ของน้องๆวง
Memories
RIIZE ค
Rise
เออ
่ะ RIIZE คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้ RIIZE มีได้ปล่อย performance วิดีโอไปแล้วชื่อเพลง Siren ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ดูไปแล้วแหละก็เลยไม่ได้มาทำ
ยา
React กันแต่วันนี้ตอนนี้เลยปล่อยเพลงเขาเรียกว่าเขามีคำศัพท์ใหม่อีกแล้วค่ะพี่
ว่า
อะไรอีก
สาม
ไม่ใช่ pre release หรอเนี่ย
คะ
เป็นเขาเรียกว่า prologue single นึกออกปะ
ฉันชอบนะ
prologue มันแปลว่าอารัมภบทใช่
มาจากว่าอะไร
ใช่
ไหม
อ
prologue เหมือนแบบละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยบท
ื ม
เออ
อ๋
เกริ่น
เอออะไรอย่างงาน
อ dialogue จะเป็นบทพูดแบบเป็นไอ้นี่เออ
เออ dialogue คือ final คือวันจริงใช่ไหมเดบิ
ฉัน
อืม
วต์แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเหมือนแบบปล่อยมาก่อนที่จะเดบิวต์น้องจะเดบิวต์วันที่ 4 กันย
กันย
อ๋
าใช่อัลบั้มแรก
า
อ
Get a Guitar
ก็ว่าชื่อเพลงแบบในการเดบิวต์น่าจะไม่ชื่อว่า Memory
พอดู Memory ดูชื่อเพลงก็น่าจะเป็นเพลงช้าด้วยป่ะเป็นเพลงร้องๆหรือเปล่า
เออ
ไม่ช้าคือล่าสุดเนาะเขาเพิ่งไปนี่มา
เออ
KCON ที่ LA แล้วเขา
คอน
อ๋อ
โชว์เพลง Siren กับ Memory
อ่
อ๋อเหรอ
เออเมื่อกี้เปิดดูแป๊บ
า อ่
นี่แบบ
ๆก็
า
ยัง
แบบมีท่าเต้นแต่ว่าเพลงน่าจะเป็นแบบ beat ที่เบากว่า Siren
อ่
นิดหนึ่ง
อ๋อเห
า
ที่ฟังแป๊บ
รอ
อูก็ไซเรนก็เต้นแบบ
แป๊บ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  อู้แต่นี่ชอบนะ Siren นะตอนที่เป็น performance อะ
เต้นแบบดุเวอร์ชื่อวงเขาแบบมันมาจากอะไรวะ
มันจะคำว่า realize กับ rising กับ realize อะไรสักอย่างหนึ่งอะผสมกันได้ไหมคำว่า rise อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เออนี่บอกก่อนนะพอดีเป็นวงใหม่ก็เลยอาจจะแบบว่ายังจำไม่ได้บ้างอะไรบ้าง
เออเรา นี่ออกตัวเลยว่ากำลังพยายามทำความรู้จักน้องๆกันเพราะว่าดูแบบมีคนเขาเรียกว่าอะไรนะพูดถึงให้ความสนใจเยอะมากมาแรงเหมือนกันนะวงเนี้ย
อืม ใช่ ใช่ ใช่เป็นบอยกรุ๊ปใหม่ของเป็นหมดจากระบบ NCT มาก็จะเป็นวงนี้เลยซึ่งเดี๋ยว
อ
อืม
NCT ก็จะมี unit ใหม่มาเพิ่มอีกเหมือนกัน
ืม
อ
อืม
จากที่แบบดู
ืม
อืม
ตามข่าวมานะแต่ว่าวงนี้ก็จะมี
อืม
member ที่มาจาก NCT 2 คนก็คือ
อืม
shotaro
sungchan กับ shotaro
shotaro ใช่
อืม
แล้วก็มา mix กันกับน้องอีก 5 คนก็เลยกลายเป็นวงนี้
นี่ไงชื่อวงมาจากคำว่า rise กับคำว่า realize
อ่
อ
อืม
า
ืม
Rise Rise แล้วก็ Real แต่แบบดูผ่านๆคือ visual ดี
ม
มาก
มาก
าก
ทุกคน
ดีมาก
ดีมากแล้วก็เต้นดีมาก
ดีมาก
อืม
นอกจากไซเรนนะคะ
ใช่ค่ะมาเรามาดูกันว่า
เริ่ม
เป็นยังไง
กันแล้ว
โอเค
ไปค่ะ
อ่า
อืม
โอ้
โห จมูก
โอ้ยเสื้อ
อืม อืม
คนนั้นคืออะไรแอลตันป่ะทำไมแอลตันเขาโตจังอ่ะ
เริ่มเลยเขาเริ่มโชว์เนื้อแล้วอ่ะ
เขาเปลี่ยนผมเป็นผมที่เราไม่เคยเห็นใช่ปะ
เฮ้ย shotaro
shotaro
นี่
นี่ sohee นี่น่ารัก
เขาเอาเหรียญไปวางบนรางรถไฟด้วย
ใส่หมวก ตกใจหนึ่ง
โหต้อง wonbin โห
นี่แอนตันอยู่โน้นเมื่อกี้คนทางซ้าย
อ๋อ
เออ
เปลี่ยนบินแล้ว
เพลง SM มากเลยอ่ะ
SM ป่ะเป็นแบบ BSM ป่ะ
อื มเอ็มแบบ
โอ้อันนี้ wonbin ใช่ไหม
ฉันจะจำ wonbin ได้ถ้า wonbin ใส่หมวกแบบ เหมือนหน้าเมมมาไว้แล้วตอนใส่หมวกเป็นยังไง
ใช่ไหมจะมีน้องคนหนึ่งที่เขาใส่หมวกอยู่ บ่อยๆคนนี้ปะ
เนี่ยแหละ wonbin กับแอนตันอะใช่ไหม
ตอนนี้อะไรที่ ใส่หมวกตั้งแต่ตอนไซเรน มาแล้ว sohee
เอ้ย
เฮ้ยทำไมเขาแบบมาแรปป่ะ
คนนี้ปะเว้ยวันนี้ฉันจำได้คนนี้นะ
โห
อืม โอ้ยน่ารัก
โห
นี่น่ารักมากอุ้ยไอ้เฮ้ย
อ่ะอุ้ย
อุ้ย
เราจะได้
อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มาแบบบอบแบมแบมแล้ว
ใจไม่ยกอ่ะ ตกใจไม่ได้คาดหวังว้าย
เอาตั้งแต่ไม่ได้บิวเลยเหรอ
ชอบว่ะโอ้
โอ้ ตายห่าแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้
ทำไมแล้วมันนานชัดขนาดนั้นน่ะ
SM
แรงหน้าแดงอยู่ เหี้ยตกใจ
กลับมาค่ะกลับมากลับมา อุ้ยน่ารัก
โห
ดูดิ
โอ้ย
ตายละตายละ
เป็นบีแล้วแม่
แรงไป
แล้วใครจะคิด memory มันร้อนจัง
เออ
อุ้ยน่ารักมากเลย
อืม
โอ้โหท่อนแรปแบบ ท่อนแรปแบบ ไม่เหมือนคล้ายๆแบบ NCT แบบว่า SM อะที่ชอบทำอะ
เป็นท่อนของนี่ละ
แขนเขามันแบ่งเป็นสาม
พวกแบบจองอูอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
เมื่อกี้เขาหนามากเลยอะหนู
ก้อน
ติดตาอยู่อุ้ย sohee แบบหน้าเก๋มากอะคนนี้น่ารักอะ
น่ารักคนนี้น่ารัก
อืม
เหมือนจะลืมของไว้ที่ตรงแม่น้ำอะค่ะกลับไปทีได้ไหมคะ
กลับไปให้หมดเลยนะคะไปช่วยกันหา
เหมือนลืมของไว้ที่แม่น้ำอะค่ะกลับไปตรงนั้นได้ไหมคะ ตรงบึงตรงนั้นนะคะช่วยกลับไปอีกที
ทำไมไม่ชวนกันไหว้ให้หมดอ่ะ
โห
โห
อันนั้นเขาเป็นเอ้คน wonbin เขาเป็น center หรือว่าใช่ไหมเพราะว่าเขา
เนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้ว
Memory นี่ไง
มาตั้งแต่
นี่ไง
ตอนไอเนี้ย
Eyes and
ไร
ไซเรนอะ
Realize
ไซเรนก็เป็น
ไซเรนเปิดแบบ อุ๊ย
เซนอุ้ยอันนี้คืออุ้ยแต่ละอันนี้คือ spoil เพลงเหรอ
อุ๊ยอุ๊ย ไม่รู้แต่น่า
อะไร
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแม่
สนใจ นี่
อุ๊ย
อ๋อ
หรือเปล่า
อ๋อ
อุ๊ย
spoil เพลง
เออ
เดบิวต์
อุ๊ยน้องถือกีตาร์เมื่อกี้
เล่นกีตาร์ชื่อเพลง
เฮียเขา
หนูลืมของไว้ที่แม่น้ำเขาพี่กลับไป มันหนูจะลืมสบู่เอาไว้พี่ช่วยกลับไปที
อีกคนนี้ก็จะไม่ให้เขาออกจากแม่น้ำไปหรือไง
นิดนึง พี่ลืมของน้องบัว
นี่ตอนแรกคือกะมาดูความโอเคความหล่อเหลาแหละที่
สดใส หล่อ
อืม
เออ
เขา
อยากเห็น visual แบบ
คุยกันมา
visual
เต็มๆทุกคน
แล้วก็เต้นเนอะ
อืม
แต่เขาทำไม
แต่ได้เห็นมากกว่านั้น
เธอ
ถอดเสื้อเล่นน้ำเลย
แม่แล้วแบบ
แล้วกล้ามน้องอะชัดอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่
ตกใจไม่ยกว่า
เราไม่ใช่เห็นแค่แบบว่าผ่านหลังอะไรนะเห็นทั้งตัว
เห็นเลย
ที่ถอดเสื้อ
เออ
ถอดเสื้อเลย
ยืนอ่ะ
เธอแล้วคือไม่เขาหนาจนน่าตกใจ
ถอดเสื้อเลยสังคม
ใช่เขาดูไม่ใช่ลูกี้
เขาหนาจนน่าตกใจจริงรู้สึกว่าเพลงเนี้ย
โอ้เพลง
อุ้ยน่ารักเนาะน่ารัก
ก็รู้สึกว่ามีหลายสไตล์รวมกัน
อือฮึ
เขาก็
อืม
เอาจริงๆเหมือนเห็นเราก็เห็นคนแซวๆกันอยู่แล้วว่าแบบว่า Gen 5เขาก็มีสไตล์เพลงที่แบบช็อตตาม feel ไปอะไรอย่างเงี้ยแบบน่าจะ
อืม
อืม
เป็นเหมือนยุคของเพลงด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันก็รวมหลายสไตล์ไว้ในเพลงเดียวเงี้ยอย่าง
อืม
อือฮึ
อืม
อันนี้ก็เราก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น
คุณพี่คุณพี่เราคนถึงเพลง
อยากให้มันโผล่มา
เสียงหลงเลยอะเมื่อกี้
เธอไม่ตกใจหรอ
ตกใจ
ฉันน่ะตกใจฉันไม่คาดหวัง
ไม่ตอนแรกนึกว่าจะมาแป๊บเดียว
เออ
ใช่
ก็ไม่นะ
เนี่ยตกใจ delay ไปนิดนึงรู้สึกว่าอุ้ย
จริงเหรอวะ
เออ delay ไปนิดนึงด้วยตอน
ไม่ตอน
อ๋อไม่
ดูอ่ะ
แรกฉันคิดว่าเป็นแบบซีนแบบมีเพื่อนฝรั่ง
อืม
แบบเพราะว่ามัน
ไม่เมื่อเช้าว่าเมื่อเช้าเข้าไปดูใน IG แล้วน้องมีรูปอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นอยู่ก็พูดยังพูดกับบทเลยเฮ้ยเขาถอดเสื้อแล้วแกแต่ก็ไม่คิดว่าจะเห็นในได้เห็นใน
แบบมันค่อนข้างที่จะแบบ
MV เมื่อกี้พูดไหมละ
แนวเพลงแนวเพลง
เพลงตัดแปะใช่ไหมเออ
เพลง ที่แบบว่าเขาก็มีหลายสไตล์อะไรเงี้ยแต่ว่าเราว่าท่อนที่เป็นดูเป็นแบบ
อืม
SM อย่างที่บอกก็คือท่อนแรปอะน่าจะเป็นท่อน
แลบ
แรป
ที่ shotaro โผล่มา
แรปคือเป็นท่อน คือมันก็มีกลิ่น
ได้แบบไม่แน่ใจ
SM กับกลิ่น nct อ่ะ
อืม
ก็คือมันชัดประมาณหนึ่งแหละอย่างแบบท่อนแรปก็จะเหมือนแบบ
อืม เออ
มาออกมาแรป
อืม
เออจะเป็นท่อนแบบ
อืม
ใช
โทน่เสียงแบบนั้นแบบท่อนร้องแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เอกลักษณ์
อือฮึ
เฮ้ยเหมือนเขาบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลง
อืม
summer อีกละ
อ๋อก็
อ๋อ
อ๋อก็ได้ถอด
ไม่แปลก
ก็ไม่แปลก
เสื้อ
ใจก็ได้ถอดเสื้อ
ก็คือกระโดดน้ำ
เล่นน้
อืม
ซัมเมอร์ไงสมใจ ก็
ที่วนวนอยู่แต่
เพลงเอน้องน้องเขาจะเป็นวงแรกที่ เราบริหารด้วย SM 3.0จะเป็นวงที่ไม่ได้ผ่านการดูแลของลุงหมานแล้ว
อ๋
อ๋อเพราะว่า SM เขา
อืม
อ
เขาเปลี่ยนเขาพัดดินแดนแล้วผ่านราชการ
เปลี่ยน ระบบ ยุ่งเหยิงพอสมควร
เออประมาณหนึ่งก็นี่แหละอันนี้หรอคือเราก็จะเห็นแบบผลผลิตของ
อ๋อ
SM 3.0
ความเปลี่ยนแปลงปะเธอในฐานะที่แบบติดตาม
อืม
แบบ ศิลปิน SM มาอะไรเงี้ยเธอว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงจาก
อืม
ลุงหมานดูอย่างงี้ปะ
คือฉันว่ามันน่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นแบบพวกเรื่องของกฎระเบียบมากกว่า
อืมในการทีมโปร
ภายใน
ภายในมากกว่า
ำอืม
โปรโมท
แล้วก็คือเนี่ยเป็นเอลใช่ไหม
อืม
แล้วเรื่องแบบว่าความเคร่งครัดของศิลปินกับแฟนคลับอะไรเงี้ย
อืม
เออแต่สมัยก่อนอะ
อืม
SM ดูเป็นค่ายที่เข้าถึงยากม
ม
อื
า
าก
ม
กแบบกว่าจะทำนู่นทำนี่อะไรได้อะไรเงี้ยเออนี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของแบบระบบข้างในนั้นอะไรอย่างงี้แต่ว่าเรื่องการโปรโมทแล้วว่ามันน่าจะเป็นของยุคสมัยมากกว่า
อืม
ไม่ใช่แบบการปล่อยโปสเตอร์ teaser ไล่
เออ
ที่มันจะเป็น
ลำดับแล้วก็คือปล่อย perform อะไรอย่างเงี้ยมาก่อน
ใช่
เป็นคัมภีร์
อืม
อืม
เดิมๆตลอดอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เดี๋ยวนี้มัน
อืม
ไม่
ก็แบบ
เดี๋ยวนี้ทุกคนต้องมี pre-release อ่ะ
gen ห้าเนาะ
อืม
เราก็
อืม
อืม
ยังตามไม่ทันในบางวง
ตายแล้ว
ก็แบบสดใสเนาะ summer อีก
สดใส
สดใส
แล้ว
ตาย
เลยถอด
เมื่อไหร่ summer เกาหลีเขาจะหยุดเนี่ย
แล้ว
เออ
ตายแล้ว
ไม่อยากให้หยุดเลย
ไม่หยุดเลย
ตายแล้ว
อยากให้เขาชวนเพื่อนไปว่ายน้ำให้ครบ
อยากให้มี summer ทั้งปี
อืมเดี๋ยวไปลืมของเดี๋ยวไปลืมของตลอด
ว่ายน้ำด้วยสิ ตายแล้วเสียงดังขึ้นมาเลยงงจริงๆ
เออ แต่ว่านี่ก็แบบว่าพยายามจะจดจำหน้าน้อง
เออเออเราอ่ะเรายังเออขออภัยเรายัง
ให้ได้แบบนี้มากที่สุด
นี่จำได้ประมาณ 2คน
จำได้ไม่หมดแต่ว่า
นี่จำ
เหลืออีก 5
รู้ว่า
ได้สามคน
คน
เขามาแรง
มา
อืมมา
น่า
แรง
แรงมาแรง
ติดตาม
ก็ไม่แปลกใจที่แบบเริ่มมีกระแสเริ่มมีไวรัลน้องมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มีคนพูดถึงเยอะมากเลยนะ
Anton lee อ่ะมีคนพูดถึงตลอดเวลาเลยนะ
อืม
แบบเออ
ใช่ ในทวิตเตอร์ไม่เคยหายจาก feed เลยนะ
เออก็จริง
หรอ
ไม่กับ
เออ
น้อง sohee ด้วย
คือ น้องปล่อยรูปอะไรมาก็คือทุกคนจะมาดันขึ้น
อ๋อ sohee ใช่
feed ทวิตเตอร์ว่าแบบ
อืม
อืม
เออน่าจะปลา
ไรสร้างเรื่องอ่ะ
น้อง sohee ก็โดนพูดถึงบ่อยเพราะว่าเขาจริงๆเขา
ไม่สร้างเรื่องสร้างเรื่องจริง
อืม
ก็เป็นแบบว่าvocal เขาร้องเพลงเพราะน้อง sohee อะ
อ๋อ อุ้ยแต่ว่าเขาแรปสับใช่
ใช่ก็บางทีก็เลยงงว่าแบบเอ๊ะทำไมน้อง sohee โผล่มาแบบเป็นท่อนแรป
อ๋อ
นิดนึงอะไรเงี้ยเออแต่จริงๆเขาแบบเป็นสายร้อง
อ๋อ โอเคค่ะอุ้ยตายแล้วยิ่ง
โอเค ก็สดใสเนาะสดใสแบบเด็กชายอ่ะ
ใช่ เนาะแล้วก็ดูไปแล้วเขินไปอ้าย
สา
เราต้อง ปิดร้านแล้วปิดร้าน
เราต้องไปดู
เราต้องปิดละเราต้องปิดละ
โอเคใครดูแล้วเป็นยังไงนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับเรามาได้นะคะให้ข้อมูลน้องๆเพิ่มด้วยก็ได้เพราะอยาก
ได้
อืม
ได
เดี๋ยวเราจะไป
ศึ
้
ศึกษาเพิ่มเติมแหละ
กษาใช่แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับเราช่อง TrasherTV แล้วก็ติดตามทุกช่องทางที่เรามีเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไปว่ายน้ำดีกว่า
ร้อนร้อนร้อน
ไปว่ายน้ำปะ